เหลืองแล้วก็ไฟเขียว
ไปได้
แดงแดงแดง แดงแดงแดง
โอ้เท่จัง
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ผมเห็นแล้วเป็นรถบัส
รถบัสแบบนี้เป็นรถบัสของอะไรลูก รถนักเรียนป่ะ ใช่ไหมที่เมืองนอกเขานั่งรถสีเหลืองๆแบบนี้ไปโรงเรียนกันนะรถนักเรียน เขาเรียกว่า school bus นั่นเอง โย่ คันใหญ่มาก130 บาทได้รถคันใหญ่ขนาดนี้ถ้าเวลาเราจะให้ใครนั่งรถเราต้องเข้าข้างบนใช่ไหมอาจจะเป็นตุ๊กตาหรือสัตว์เลี้ยงเอ๊ะลองเอาสัตว์เลี้ยงไปนั่งได้ไหม ลองสิ หุย สัตว์เลี้ยงเข้าได้ไหม
ใหญ่เกินไป
เป็ดใหญ่เกินไป
อ้วน
เอางี้เดี๋ยวแม่จะให้จีวรไปตามหานักเรียน ว่าจะให้ใครเป็นนักเรียนมานั่งรถโรงเรียนของเราแล้วพาไปเที่ยวกันจีวรเจออะไร
โพโรเลอร์กับ รถบัส
จีวรแล้วถ้าเอามาใส่ในส้วมทำไมล่ะ นี่มันส้วมปลอม อ่ะเอาตัวการ์ตูนออกมาเดี๋ยวดูซิว่าโพโลโลเนี่ย จะนั่งรถได้หรือเปล่า เยอะเลยเห็นไหมเอาไปใส่ในส้วมทำไมเนี่ย
ไม่มีหนัง
ตอนนี้นะคะเราได้นักเรียนมาแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือเปล่านะก็จะเป็นตุ๊กตาของเราเป็นโพโรโรนะคะ นี่ ตัวใหญ่เหมือนกันนะ ถ้าใส่ไม่ได้เราคงต้องเอานั่งตรงกลางไหมไหนแม่ขอดูหน่อย นี่
สบายสบาย
เนี่ยเอาไว้ตรงกลางนี้ได้ไหม เฮ้ยนี่ไงนั่งได้อยู่
คุณครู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 
นี่ไงนี่ไงนี่ไงได้แล้ว นี่นี่นี่น้องหมีนะ น้องหมีนั่งไม่ได้อยู่อย่างนี้เลยเฮ้ย พร้อมแล้วไปโรงเรียนได้
The bus go round and round and round, round and round, round and round. The bus on the school go round and round.
ไป ไปแล้ว
อยู่ไฟแดงอยู่นะ เหลืองแล้วก็ไฟเขียว
ไปได้
แดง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 
โอ้เท่จัง
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง เอ้ย อีมาจริง ฉัน